สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมก็มาสร้างซอง wallet แจกกันอีกแล้วนะมูลค่า 45 บาทนะครับแบบสุ่มจำนวนเงินคนได้รับ 20 คนด้วยกันนะครับสำหรับลิงก์ซองตรงนี้นะครับก็กดสร้างไปเลยนะแล้วก็ลิงก์ซองนี้เนี่ยผมจะวางหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว 20 นาทีนะครับเวลาที่ชัดเจนก็เดี๋ยวจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็ที่คอมเมนต์นะครับก็สามารถไปดูเวลาที่วางลิงก์ชัดเจนนะครับแล้วก็คนที่จะมารับนะครับก็มารอก่อนสักประมาณ 1-2-3 นาทีก่อนจะวางลิงก์นะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับคนไหนที่กดรับลิงก์ซอง wallet ตรงนี้ไม่ทันนะครับเพื่อนๆที่ใช้ Android อยู่แล้วเนาะและยังไม่เคยทำกิจกรรมต่อไปนี้นะครับก็สามารถมารับ3 wallet ฟรีต่อคนได้เลยนะครับเดี๋ยวก็ไปดูวิธีการทำกันว่าจะทำอย่างไรนะครับ ในส่วนของกิจกรรม3 wallet ที่จะรับต่อไปนี้นะครับอันนี้ก็เป็นบิลที่โอนไปให้นะในวันที่22-23 เดือนนี้นะครับก็คิดว่ากิจกรรมเนี่ยตอนแรกว่าจะจัดให้หมดเขตภายในสิ้นเดือนนี้นะครับแต่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยน่าจะหมดเขตอีกประมาณ2วันนี้แล้วนะครับคนไหนที่ยังไม่ทำเนี่ยก็สามารถมาทำได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบิลโนที่เราได้โอนไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ในการทำนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปลงทะเบียนเนาะแล้วก็แคปรูปส่งนะครับแล้วก็แจ้งเบอร์ wallet หรือว่าเลขที่บัญชีธนาคารเพื่อรับเงินเนาะคราวนี้ในการส่งแบบฟอร์มมาให้เราเนี่ยก็จะต้องส่งมาส่วนที่ 1 กับส่วนที่2เนี่ยต้องส่งมาพร้อมกันนะถ้าเกิดส่งมาไม่พร้อมกันก็ไปส่งมาใหม่นะครับส่วนที่ 1 คืออะไรส่วนที่ 1 ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ ID นะครับที่เราลงทะเบียนแอปเสร็จแล้วเราแคปมานะครับเราก็แนบส่งมานะครับส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเบอร์ wallet หรือว่าเลขที่บัญชีธนาคารในการรับเงินนั่นเองนะก็ส่งมาพร้อมกันนะครับส่วนที่ 1 กับ 2 นะครับ สำหรับคนไหนนะครับที่จะทำอย่างไรใช่ไหมครับก็เริ่มต้นเลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยให้กดมาตรงใต้คำอธิบายคลิปนะครับหรือว่าคอมเมนต์ก็ได้เนาะพอเรากดมาแล้วนะครับเราเนี่ยจะเจอนะครับว่า เนี่ยจะมีในส่วนของลิงก์ Google Form อยู่นะครับให้เรากดไปเลยนะแล้วก็สำหรับลิงก์ Wallet นะครับก็ตรงนี้เลยนะครับก็คือหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปแล้ว 20 นาทีนะครับผมจะมีลิงก์ซองวางไว้ให้เนาะสำหรับ Google Form นะครับคนที่จะรับ3 Wallet ก็กดลิงก์ Google Form เข้าไปได้เลยนะครับ ก็กดเข้ามาแล้วนะทุกคนจะมาเจอหน้าตานี้นะครับลิงก์ในการดาวน์โหลดนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับจะเป็นไฟล์ APK นะครับเนื่องจากว่าแอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่เกี่ยวกับ VJ มาไลฟ์สดแล้วก็มีลิงก์เกมให้เล่นนะครับดังนั้น ก็จะเป็นลิงก์ APK เป็นไฟล์ APK นะครับเนื่องจากว่าทางแอปเนี่ยเขาไม่สามารถเอาแอปของตัวเองไปลงทาง Google Play ได้โดยตรงนะครับ คราวนี้ในการทำนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกดลิงก์ตรงนี้เพื่อดาวน์โหลดติดตั้งแอปได้เลยนะก็ในการดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับก็ง่ายๆเลยนะเวลาเรากดมาแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยแอปจะมีการเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบหน้าตาของแอปไปใหม่นะแต่ว่ารายละเอียดการทำเนี่ยเหมือนเดิมหมดเลยนะครับเวลาที่เราเปิดเข้ามาในลิงก์แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยกดดาวน์โหลดแอปได้เลยนะครับจากนั้นพอเราดาวน์โหลด ไฟล์เสร็จนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการเปิดไฟล์ APK ขึ้นมานะครับจากนั้นก็ทำการกดติดตั้งนะครับพอเรากดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเนี่ย ทำการกดเปิดเข้ามาในแอปนะครับพอเรากดเปิดเข้ามาในแอปแล้วเนี่ยทุกคนจะมาเจอคำว่าลงทะเบียนนะครับมันจะอยู่ใต้คำว่าเข้าสู่ระบบนะทุกคนก็กดตรงคำว่าลงทะเบียนไปเลยนะครับจากนั้นก็ให้เราเนี่ยใช้เบอร์มือถือ10หลักนะครับกรอกลงไปแล้วก็กดขอรับรหัส OTP นะครับหลังจากกดรับรหัสเรียบร้อยนะครับจะมีตัวเลข6ตัวเนาะเป็นรหัส OTP นะครับส่งมาใน SMS ของเราก็ให้เราเนี่ยเอาตัวเลข6ตัวตรงนั้นนะครับมากรอกในช่องว่างเนาะจากนั้นก็ระบบนะครับหรือว่าแอปเนี่ยจะให้เราทำการตั้งรหัสผ่านแล้วก็เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ตัวเลขผสมไปด้วยเลยนะครับตั้งแต่6ถึง16ตัวนะครับก็ตั้งไปนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะสำหรับการดาวน์โหลดติดตั้งแอปลงทะเบียนนะครับต่อมานะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จนะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับเนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยที่ดาวน์โหลดเสร็จนะครับทุกคนจะต้องไป เขาเรียกว่าทำการ เขาเรียกว่าแคปรูปนะครับแคปรูปเนาะก็เข้าไปที่หน้าของฉันนะครับจากนั้นทุกคนเนี่ยจะมีในส่วนของ ID นะแต่ละคนจะแตกต่างกันออกไปนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแคปหน้านั้นของตัวเองมานะครับจากเสร็จแล้วก็ให้มากด add file นะครับตรงนี้นะเพื่อ ส่งรูปที่เพื่อนๆแคปมานะครับก็เลือกรูปไฟล์ที่เพื่อนๆแคปมานะครับแล้วก็กด select file from your device นะครับ select file from your device นะแล้วก็เลือกรูปที่แคป ID ของตัวเองมานะครับแล้วก็มากดอัปโหลดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็รอไม่นานนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่เราอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นไฟล์รูป screenshot ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับก็อันนี้ก็คือเราแนบไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับอันนี้ขั้นตอนที่4ก็คือเป็นการแจ้งในส่วนของ เบอร์ wallet นะครับหรือว่าเลขที่บัญชีธนาคารนะครับตรงนี้ก็ กรอกมาตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็ถ้าเกิดเป็นเบอร์ wallet ก็แจ้งมาแค่เบอร์นะครับถ้าเกิดเป็นเลขที่บัญชีธนาคารก็แจ้ง ชื่อธนาคารเลขบัญชีแล้วก็ชื่อผู้รับด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการโอนเงินให้อีกทีหนึ่งนะแต่ว่าเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมกดส่งตรงนี้ด้วยนะครับต้องกดส่งด้วยนะครับแล้วก็ประมาณ1วันนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการเช็คนะครับแล้วก็โอนเงินไปให้คนละ3 wallet นั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับงานนี้นะครับคนไหนที่รับ wallet ในคลิปนี้ไม่ทันนะครับก็สามารถมาทำ รับคนละ3 wallet ตรงนี้ต่อได้เลยนะครับก็ส่วนลิงก์ซอง wallet ในวันนี้ก็จะวางให้หลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว20นาทีนะครับก็สามารถไปดูเวลาที่แน่นอนได้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะแต่ผมจะแจ้งไว้หมดเลยนะครับก็ ช่วงเวลา20นาทีที่รอซองนะครับก็สามารถมาทำกิจกรรมนี้ก่อนได้เลยนะครับอันนี้ได้แน่ๆนะครับคนละ3 wallet เนาะวันนี้ฝากไว้ด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ